ต้นองุ่นพันธุ์ไวยมะละกานะครับ เป็นองุ่นเขียวนะครับ ซื้อมาจากตลาดนัดคลองถมนะครับ ต้นละสองร้อยบาทนะครับ ดูครับ เอามาปลูกลงดินนะครับ ปลูกหวังว่าจะเอามาเป็นร่มเงานะครับ นี่ตรงนี้ร้อนนะครับ ไวยมะละกานะครับ พันธุ์เขา ดูครับต้นสมบูรณ์ครับเนี่ยเดี๋ยวพรวนดินนะครับ เอาเปลือกไข่ใส่นะครับเนี่ยเพื่อเพิ่มเพื่อเพิ่มแร่ธาตุให้กับต้นองุ่นนะครับ เราต้องกลบด้วยเปลือกไข่ กลบเปลือกไข่ด้วยดิน พรวนดิน เดี๋ยวไก่จะมาเคลียร์ต้องให้ความชุ่มชื่นตลอดนะครับ อย่าปล่อยให้แห้งนะครับ เพราะว่าเพิ่งเอาลงนะครับ ได้ไม่กี่วัน เราจะทำเป็นให้น้ำซึมลงไป ทำเป็นร่อง เป็นกระเบ้า เป็นเบ้า กำลังแตกใบนะครับ ใบกำลังแตก พันธุ์ก็ไวยมะละกา เป็นองุ่นเขียว ก็ ผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ